แก่ก่อน หาเฮ็ด ตัวที่แซ่บขนาดรถ ตัวนี้ เอาก่อน ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ตามแล้วก็มาส้มแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คอยนะ มื้อนี้มาเป็นตะกนเลยอยู่ในผายห้วยกระปูพี่บันนี้นะผายหน้าสาวไปละ ออกมาหน้าคือเก้ามื้อนี้นะออกมากะสวายได้ ออกมาเฮ็ดละโค แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนเช้านะตอนนี้เทงละหาอยู่หากินก่อน ว่าสิหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ได้หน่อไม้อีแล้วหาหน่อไม้ก็คือหามือเฮ็ดหน่อไม้ดอง เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้กินไว้แกงเสื้อปลาเสื้อเพิ่นนะเดี๋ยวจังน้อยยามลงหน้านี่ปลาขึ้น ปลาขึ้นหน้าขึ้นเผอก็สิได้แกงเสื้อปลา ไปจักสิได้เลยบ่เนาะมื้อนี้ โมกก็ไม่ได้เชื่อเลยทุกคนไม่ได้ เพราะว่าเฮาก่อกระสะมัน น้ำเกาะขาดมาแล้วโมกก็ได้ ไปหาเลาะมันก่อน หาเลาะมันหน่อไม้ก่อน เฮ็ดหน่อไม้ดองมากินแกงเสื้อปลาแซ่บได้ มันส้มนะแกงเสื้อปลาปลาจะมีข้าวนะ ตำโด่งบนเดียวเลย อยู่ในพุ่นนะ ยามนี้หน่อไม้หาง่ายทุกคนนะมันพ้นขึ้นมาจากดินแล้ว ขุดกุ่นไปเลยนี่เบิ่งก่อนหน่อไม้บ่ หน่อไม้ที่ได้ขุดเอา แม่นแหละหน่อไม้นะ ผมขุดเอาก่อน หน่อไม้ล่ะโอ้อยู่ในพุ่น อันนี้ มันพ้นขึ้นมาเห็นปลายมันขุดเอาเลยนะ หาง่ายยามนี้นะ มันจกอยู่แล้ว อ่านเห็นแล้ว มันง่ายเลยทุกคนเลย ได้ หนังกระปูปกอยู่เลย สบายหาหน่อไม้มีต้อง มันมีต้องไป มันมีต้องดองคือเค้กคือกบ โอ้ยชับ ไข่ไปแล้ว ไว้ก่อน โอ้ อ่อนอยู่เอาได้เลย มือผ่าน เนี่ยโดนกัน พูดโดงนี้ก่อน กัดฮ้อนเลย คนมีมาได้อาทิตย์หนึงละทุกคนเลย บ้านเลยฝนตกมาตกบ้านเวงเลย น่าไปดู สามโดงวันนี้ สี่โดงฮะตัว สี่โดงบ่อนเดียวเลย สองโดงได้ เป็นปลายมันปลุปลออยู่ ให้หน่อยเอาไว้อะไร บ่อนเดียวสองโดงเลยได้ บ่อนเดียว สองโดง ปลาไอ้มือมือใหญ่เลยนี่ ใบก่อน ยุ่งกระลายได้ยามทุกคนเลย ยุ่งลายขนาด เอาได้ลายได้มานี่นะหน่อไม้นะเพราะว่าเฮ็ดหน่อไม้ดองต้องเอาได้ลาย มันมีนะเอาจะเต็มทงเลยครับมันมี นี่ตำเนี่ยเมื่อนี่ก็สีเฮ็ดต้มแล้วก็ตำคือตำมะฮุ่งนี่แหละ ไปก่อไม้คุณมันโอ้ยยุ่งลายเลยเนี่ย สามดงแล้วบ่นี่ สามดงแล้วได้บอลเดียว หนึ่งดง สองดง บอลเดียว สามดง ไปสามดงบอลเดียวกัน ถ้าเวทมันเทงแล้วยิงเข้าแล้วทุกคนเลย แม่นบ่หน่อไม้บ่ แม่นลิ้น ตัวขาวๆได้ แม่นแหละ หน่อไม้นั่น มันพ้นขึ้นมา มันชุ่มแล้วฝนตกเลย ฝนตกสองเทื่อนะ นั่น ดงใหญ่เลย ครับไปก่อน แก่ก่อน ตรงขาวนี่ก่อน ตรงขาวนี่เสียบเลย สองดงบอลเดียว เอา ไม่ดงใหญ่ดงน้อยคือแมวเลย หาดงใหญ่เลย ใหญ่ดงขาว เบิ่งก่อนนี่ก่อนก่อนนี้ยังเต็กแข็มน้ำเลย ยังออนไลน์นั่นเห็นแล้ว ช่องโดมไงเลย สามโดมโอ้พี่ขึ้นละขึ้นเหี่ยวละ โอ้เอาก่อน ตรงนี้ ก่อนน้ำตัวหน้าละ หมด ไม้นี่เจ็บเลยปักเลย ปักแล้วดิเจ็บแล้ว น่าทุกคนน่ายังบืดปีนอยู่นะดงง่าย ดงน้อยจะปะได้ ง่าย เอาบองไม่ละมือมา เห็ดมาชม นี่เอาพามีดมา ตัดหญ้า เอาก่อนนะดอกล้มบน ทางเอาก่อน จากโด่งนี่เบิ่งกอเดียวนี่มันอยู่แคมผายมันซุ้มเด้ หนึ่งสองสามสี่โด่งมาโต สี่โด่งง่ายจังมา เอาก่อน หนึ่งโด่งนี่ สอง สาม สี่ ห้าโด่งพี่เลย ห้าโด่ง พอหกเจ็ดผู้อยู่ในผู้มี ซับมาก่อน ซับลงไปเลย ซับไปถือ ในแต่ปลายมันเลย เดี๋ยวซับมาดงนี่ก่อนมันขาวๆนี่ ซับบิถือ บิถืออื่นบ่อนมันละ นี่มีแห้งมายิงเข้าละ ตัวเป็นบายละ มารอดมารอดมายิงเข้าก่อน โอ้ย จากโด่งนี่บนเดียวนี่สองสี่หก หกโด่งบนเดียวเจ็ดโด่งนี่นะนี่โด่งขาวนี่ ไอแล้ว บนเดียวเจ็ดโด่ง แกงสกบก็แซ่บเลยน้ำไม่ชมน้ำไม่ดองนะ กบเสือกบเสือป่าแซ่บ เต็มถุงละ ไปเอาอีกสองกอพ่อนะ อันนี้เต็มถุงแล้ว ได้ลายขนาดเลยเอาลายก็หนัก พอละ อยู่ไหนเอาไม่ได้ ดงง่ายเท่าไหร่มันอยู่ลึกกันละ ต้องเอาพามาพันไม้นี่เอายังเอาได้ นี่มาเอากอนี่ก็สิได้พ่อนะหน่อไม้นะพอหรือคนลายละ นะ แล้วก็ปกอยู่ขุดเอาก่อน ยุ่งก็ยุ่งเข้าก็เยอะบัด ต้องมาพายพระคนนักกันนั่นเลย ไม่ได้ มันอยู่พระนะหน่อไม้นะ ยื้อมีถึงทุกคนเลยไปเอาตกไปเอาพระนะ ไปยื้อพระนะ พระนี่มันมีถึงนะ เห็นเด้อ เห็นแต่ป่าใหญ่เด้อมัน เอาเนี้ยฮัลโหลมีเลิก ง่ายแค่นั้นดอกน้อยไปยัก เปิดก่อนจะได้มา ธรรมดาได้ปีนกระโดดนะ ไงเชิงแล้วปัดชับปลายมาละ นี่ เป็นโดงละ ได้อยู่ ไงยังเลย ไงอยู่ได้ คุ้มอยู่เท่าปีนแล้วกัน ไงอยู่ เอาไม้มันออนไลน์ดิ มานี่เอาสองดงสุดท้ายดีรอแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวไปทางเห็นหน่อไม้อยู่ยังเอาคักอยู่ น้ำนี่ก็เกาะลีนั่น ลงสองดงสุดท้ายละ ยิงเข้าละ ตะเวนเทงเฮงละ นี่ปีนเดียวกันนี่ทุกคนเลย เลือดเต็มมาเลยน้ำเกาะ โคตรเจ็บ ต้องอดทนเอานะ เอาตรงนี้ฟอนั่นปะนี่ โกะอีนะ โอ้ไปเลือกน้ำเกาะนี่มันแท้น้ำ นี่ไปพอแล้วบัดนี้ ไป เสื้อถุงก่อนหลายละ น้ำทั้งหมดเลยเกาะเจ็บเลย เดี๋ยวมันใบอยู่เหินพอละ ปอดยิงเข้าแหงเลย โอ้อากาศร้อนแห้งเอาจะองศาดอกไหม มีเบิ่งโทรศัพท์จำดอก เต็มถุงเลยก็เลย ไปหมดแล้วเอามีมือเพละ นี่ เต็มเลย ไปมานี่เมื่อพบพอได้อยู่เพิ่มทุกคนเลย เดี๋ยวหายเขาไปกินนะ โอ้ย ฮ้อนขนาดโลด เท่ลงไม้ก่อน หลายเลย เดือกระโต ก็ มีแต่หน่อไม้ที่คนมานี่ หลายกันตัวไหน ไม้อย่างเดียว หาเห็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง เห็ดโน้ตหน่อไม้ดองค่อยว่าพิษหน่อไม้ดองต้องซื้อถุงเลยเห็ดหน่อไม้ส้ม อ๋อตัวนี้ แกงจะกินมีมดฉันนี่มันลายก็ละ เห็ดหน่อไม้ส้มนะเห็ดจะกลับไว้ ไปใบก่อนใบหาเลือดดงใหญ่ใบต่ำ ใบต้มแล้วก็ต่ำกับปิ้งชิ้นหมู ต่ำมาประมาณ จักโดง ต่ำมา3 โดงพ่อ3 โดงพอกินแล้วต่ำ มาใบก่อนมาแปลงมาใบซอย
ไอ้หน่อไม้เลยพี่น้อง
ใบอันต่ำกินก่อนได้จับต่ำก่อน3-4 โดง อันนั้นก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ที่เดือไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะ แต่เป็นหน่อไม้ดองต้องซื้อถุง แม้แล้วหน่อไม้ดองไม่ชุ่งหน่อไม้ส้มบัดซื้อกลับได้คนละแนว พอพิษ พี่เปิดมันคือถุงพี่ ดูง่ายแต่ไม่เลย นี่ก็เอานี่มดอันนี้ก็ได้ นักก็ละ ย่าก่อน ดูจมจกอยู่หน่อไม้ยำนี่ ลอยจะได้ กินนมไม่ไหลดิ นี่เอาไม่ไหลไป หน้ามีเลย เต็มกระซ้ำพอดีระบายเร็วอะไรมาล้างก่อน
บอก <laughs> ผมเลยทาง ทายผม
ปิ้งถึงแล้วเจ้าหน่ะปิ้ง ล้างก่อน จัก แต่ว่าจักเอาไปตำเนี่ย
ทายผมนะ
จักแล้วก็ต้ม ตำ คล้ายๆตำมะฮุ่งนี่เลย ตำกับปิ้งชิ้นหมูนะ ชนตำต่างหากอันนี้ชนเห็ดทำไมชมต่างหากนะ
แล้วทางปีนนะทางทายผม
คล้ายๆตำมะฮุ่งนะ กินกับปิ้งชิ้นหมูนะ แต่ว่าเห็ดหน่อไม้ส้มมันจะเขาเห็ดน้ำหลังหน่อไม้ส้มนะ กินข้าวก่อนกินข้าวแล้วตอนนี้ไปกินข้าวก่อน แล้วแล้วนะจากแล้วแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปซื้อหม้อก่อนต้มก็ได้ต้มเย็นน้ำเลยคนยังคอยต่ำนะ เดี๋ยวต้มเย็นน้ำเลยก็ต่ำ ไปเบิ่งหม้อก่อนเดือดหรือยังค่อยค้างหม้อไว้เลยหม้อก่อนเอาน้ำเดือดแล้ว ลงหน่อไม้ก่อน ไปปิดฝาไว้นี่แล้วก็ไปช่วยชิ้นหมูก่อนมานี่นี่ไปก่อนไปล้างชิ้นหมูก่อน ล้างชิ้นหมูไว้นี่เดี๋ยวมาแล้วก็น้ำมันแห้งแล้วก็เย็นน้ำแล้วก็ต่ำมานี่ มักแล้วก็ปิ้ง หั่นบางๆแล้วก็เอามามัก หั่นมักแล้วก็ปิ้งเลย ปิ้งกับตำหน่อไม้ละ กินหมู จังสุกไว ใส่ลายเซฟลาย เกลือลงไปนิดนึง ไปปาไว้สักพักนึงบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งหม้อก่อน เห็นก่อน อ๋อน้ำแห้งกันทุกคนเลยจุก 100 บาท รอให้มันแห้งๆ ก็ไฟเราจะร้านอยู่ ไปเดี๋ยวมาพีนนะ ปั้นน้ำโมกระตับ แล้วได้ พี่กินหมูแล้วนี่ค่อยไปตำแจ่ว ตำหน่อไม้ มันจะชอบนะ เป็นแซ่บนะรส แซ่บแห้มห้อยอยู่ทุกคน มาตับแจ่วก่อน หมูชิ้นหมูก็จะชุกละ ตำก่อนบัด ตับมะนาว โอ้ย กึบ ไปมาเลยชุกละ มาเลยแห้มห้อยอยู่แต่จะแซ่บขนาดรส แต่ เอาก่อน โอ้โต้แต่จะแซ่บได้ ไปซอยเอาซอยก่อน นี่ครับตำหน่อไม้สุดยอด ความแซ่บ ทึก นี่ ไปซอยบัดเสียงรถวุ่นนะทุกคนเลยเสียงรถจุเจ้าเฮ็ดทาง เฮ็ดทางแดงเขาบ้าน ซอยก่อน มันรถ ฮ้อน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  ฮ้อนเลย คำพอดีจะกินแล้วทุกคนเลย2 โมง 3 โมง 3 โมงแล้วตอนนี้ ประมาณหาหน่อไม้ หมดเทินบ่ายโมงนะ เรียบร้อยบัดไป นี่เดี๋ยวเรียบร้อยมากินก่อน อีเบ้มันกินชิ้นหมูเอากินทำไมไม่ได้กะ
เออกินข้าวข้าวเถงข้าวบ่ายแล้วนะฮะ
บ่ายแล้วบ่ายสามแล้ว
เออ
เอา เอาเด้อพี่น้องเด้อ
สี่คนนะกินมานี่ เจ้ายัง เนาะพี่น้องเข้าบ๊ายบาย นั่น พื้นพุ่นกินหมูเอาอีเบ้เจ๊วัดมีตำซ้ำพาวกินข้าวละ
พอดีแซ่บ
อันนั้นผมว่าเอาไหม
รถเหรอบ้าน
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกะ มาเอาหน่อไม้เอากลับก่อนนี่เวลานี่ได้ เต็มกระซ้ำเลย เอากลับไปส้มไว้แกงซื้อปลาซื้อพบซื้อไปเลยนะ ล้างเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอากลับไว้ก่อนมานี่ เอากลับไว้เลยกะเสน้ำไว้ก่อน โอ้เห็นแล้ว เป็นไม้ส้ม โซนหนึ่งก็ตำอีก ก็นี่ก็แซ่บไปตำกับข้าวเมื่อกี้เลย แซ่บอยู่สุดยอด เอาก่อน เต็มกระปุกไปจ้ะ เต็มพอดี เต็มเลย โอ้ นี่ ครึ่งกระปุกพอดีมีเต็มครับครึ่ง ประมาณนี้นะเกือบเต็มไปเลยเทน้ำมาก่อน เทน้ำมาก่อนเลย เรียบร้อยนะบัดนี้ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝา เดี๋ยวบื้นนะ บื้นเดี๋ยวค่อยเสือเกิดทุกคนเลยแช่น้ำขมมันเนาะ น้ำขมหม้อแล้วก็สิได้เย็นน้ำหม้อได้ เพิ่นน้ำขมมันเนาะก่อนเอามันนี่กะเลี้ยวทุกคนเลยเอาหน่อไม้เฮากลับกันแล้วนะเห็ดหน่อไม้ส้มที่เหลือกะ อันที่ค่อยเอ็ดกินกับประมาณ4ดงใหญ่นะต่ำกินกระเซบได้ครับปิ้งชิ้นหมูกะ เดี๋ยวคลิปไปกะสิได้ลำลาก่อนแต่เว้นคำละ เอาขอบคุณขอบคุณใน FC ทุกคนทุกคนนะที่เข้ามาตามชมเป็นกำลังใจให้คอยตลอดมานะในคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จบไปก่อนจะนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอคำว่าสบายดี